สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม วันนี้มาอยู่ใน Minecraft สลับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว part นี้นะครับ เราจะไปตกแต่งแถว spawn chang นิดนึงนะครับ คือแถว spawn chang มันไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยว part นี้จะมีแล้ว ก่อนอื่นเลย อย่างแรกที่ต้องเป็นทำก็คือไปนอนก่อน ก็คือวิลเลจเจอร์มีที่นอนที่บ้านผมแล้วนะถามว่าทำไมไม่ทำที่นอนข้างล่าง คือทำที่นอนข้างล่างมันก็มันก็ไม่สวยครับ ถ้าทำที่นอนข้างล่างมันก็จะเป็นของวิลเลจเจอร์อย่างเดียว แต่ผมไม่เอาอะว่าแล้วว่าวิลเลจเจอร์ต้องมานอน ตรงนี้มันไม่มี blink stand นะครับ ตรงนี้ blink stand จะอยู่ใน spawn chang ผมได้วันนี้เราจะไปทำฟาร์มเหล็กกันนะคะ ฟาร์มเหล็กไม่ใช่ฟาร์มเหล็กเก่าที่อยู่ตรงบริเวณตรงนู้นนะครับ มันเป็นฟาร์มเหล็กใหม่นะครับ ที่ผมได้สร้างขึ้นมา ฟาร์มเหล็กนี้นะครับจะตั้งอยู่แถวๆ spawn chang เลย สวัสดีลุง เอาลุงไม่ไปอะผมจะออกแล้วนะ <laughs> ลุงขวางประตู ผมจะได้ออกไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยลุงผมจะออกแล้วนะ ทำไมลุงไม่ไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น ไม่หลุดนี่นะทำไมทำไมมันค้างทำไมลุงค้างอ่ะ เดี๋ยวกันนะ ไม่ไปสิลุง ไม่ไปผม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ อุ้ย มีตกใจหมดเลย คือ คือมันก็ไม่ได้แรงตรงนะครับ โอเค เย่ villager ผมขอโทษ ขอโทษ villager ขอโทษในการแลกของ ไม่แปลกดีเหมือนกันไหมครับ เป็นแล้วก็แปลกดีเหมือนกัน ถ้าเป็นไหมครับจะว่าเรากดแลกของจะแตกไกลๆนะครับ villager มันจะเดินมาหาเราแต่นี้แปลกดีอะมันไม่เดิน หรือมันต้องหรือมันจะเดินมาหาในนะนะเรากดแลกของไกลๆจริง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก่อนบินไปก่อนครับ นี่ผมใช้หูฟังใหม่ครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เนื่องจากว่าผมเปลี่ยนหูฟังครับแต่ว่าหูฟังเก่ามันมีกลิ่นไหม้นะครับ เลยต้องใช้หูฟังใหม่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่นี้ต้องใช้ไปก่อน ถ้าเป็นหูฟังเก่านี่คือโอ้โหแม่เจ้า อันนี้มันเป็นหูฟังเก่าครับ ซื้อมานานแล้วแหละ แต่หูฟังนั้นเพิ่งซื้อ เพิ่งซื้อมาไม่กี่อาทิตย์เอง ไม่กี่เดือนสิต้องบอกอย่างนี้ ฟิว นี่ผมได้ตกแต่งแถว spawn chunk ไว้นะ spawn chunk มันก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ เลยหลัง museum ไปมันก็จะ เจอ spawn chunk แล้วเอ้ยนี่มันนี่มันฟาร์มเหล็กนี่นา นึกว่า spawn chunk ตรงนี้คือ spawn chunk นะ spawn chunk มันจะอยู่แถวๆนี้แหละผมก็ลืมไปแล้วว่า spawn chunk มันอยู่ตรงไหน คือถ้าเป็น Minecraft two two block กับ Minecraft Bedrock อะครับ คือคือมัน map เดียวกันก็จริงแต่คือ spawn chunk มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมจำได้ว่า spawn chunk อยู่แถวนี้แหละแต่ก็ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน แต่เอาเป็นว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะสมมติสมมติว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วกัน ให้เสียงเอฟเฟกต์มาสิเอาไม่มา คือผมไม่ได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์ก็คือโปรแกรมตัดต่อมันล้มเหลวครับ โปรแกรมดีก็ล้มเหลวอะไรครับเนี่ย นี่คือตัว enchant นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมนะครับแต่ แต่คือตัว enchant มันก็มีเยอะแล้ว เฮ้ยยุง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  ยุงเต็มไปหมดเลย ยุง คือยุงคือยุงมันอยู่โต๊ะคอมผมเยอะมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่ามัน มันอะไรก็ช่างมันครับนี่ villager ตึกตึกตึก villager มันก็ไม่ได้ปรุงยาอะไรแค่มองแล้วก็เป็นเสียงตึกตึกตึกอะไรไม่รู้ นี่มี smithing table นะครับมีเตียงเฉยๆไม่มีอะไร นี่เป็นหีบเก็บของขนาดนี้ไม่มีอะไรเลย นี่ดูกันดูเอา ดูเอาไม่มีเลยครับยังไม่ได้ใส่อะไรนี่ก็มี bing stand นิดหน่อย ก็มีแคมป์ไฟนะครับ แคมป์ไฟไว้อบอุ่นเฉยๆเดี๋ยวเจ๊ก็เคยมาตายที่แคมป์ไฟนี้ด้วย นี่มีแอนดริวเอาไว้ตั้งชื่อมี furnace มีนี่มีฟาร์ม sugar cane เล็กๆน้อยๆไม่ใช่หน่อยๆนี่ อันนี้ อันนี้ป้าย spawn chunk นะครับ ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ part แรกๆครับจะรู้ว่า ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ตรงเกาะนี้ครับตรงเกาะตรงนี้ไม่มีอะไรแต่ part หลังๆนี้คือเริ่ม เริ่มมีแล้วก็คือผมจะขยายหมู่บ้านนะครับแต่คือขี้เกียจนั่นเองก็เลยมาทำเป็นอีกเมืองหนึ่งไว้ก่อน ทำเป็นอีกเมืองหนึ่งเหมือน Minecraft หนึ่งจุดแปด นี่แหละ อันนี้เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสอง นะ แต่มันผมเรียกมัน หนึ่งจุดเก้า นี่คือ shulker box เฉยๆไม่มีอะไร ไม่มีเลยจริงๆท่านผู้ชมบอกว่ามันมีใช่ไหมถ้าบอกว่ามันมีนี่มาดู นี่ครับ เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมไปลองเปิดเองแล้วกันนะผมไม่เปิดไม่เปิดแล้วท่านผู้ชมไปลองเปิดเองแล้วกันนะ ผมไม่เปิดแล้ว เดี๋ยวโดนด่าอีก ท่านผู้ชมก็ไปโหลดแมปนะครับแล้วก็ลอง แต่แมปยังไม่เปิดให้โหลดตอนนี้ครับแอดยังไม่เปิดให้โหลดตอนนี้ นี่คือฟาร์มเหล็กก็รู้อยู่ ที่พวกฟาร์มลงฟาร์มเหล็กค่อยมาเจาะลึกที่หลังแล้วกันนะครับอันนี้มีเป็นนา นาแครอทเฉยๆครับไม่ใช่นาสิคือเรียกว่าไร่น่าจะเป็นไร่ครับเพราะว่าถ้าเป็นนา นามันจะเป็นของข้าวนะครับแต่อันนี้มันไม่ใช่ข้าวนี่มันแครอท โอ้โอเครอทมาฝาก อยากให้กุ้งได้กิน แครอทมีวิตามินนี่นี่คือโต๊ะ enchant นะครับก็ที่รู้กันไป แบบนี้มีแค่นี้นะครับอย่าคิดว่ามันมีอีกนะครับมันมีแค่นี้จริงๆในขณะหูฟังจะหล่น เฮ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวนิดเดียวอะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค ตึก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 เป็นเสียงนะ คือผมเกลียดเสียงนี้มากที่สุดแต่ตอนต่อมาก็เริ่มชินหูแล้วก็ไม่เกลียดแล้ว ผมว่า swan chang ไม่ค่อยมีอะไรแหละ ทางทางเดินนี้ก็ไปไปเชื่อมกับ ตรงบ้านเห็ดเฉยๆไม่มีแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะว่ามันเชื่อมกับบ้านเห็ดจริงหรือเปล่า ตึ้งเอาไปไปโอเคกดเป็น W เฮ้ยเล่นในมือถือไม่ได้เล่นในคอม นี่ครับท่านผู้ชม นี่ไม่เชื่อมกับเห็ดนะครับไม่ใช่เห็ดสีบ้านเห็ด บ้านเห็ดนี้ถ้าใครเคยรู้นะมันจะมีห้องลับอยู่ ถ้าเคยเคยดูมาตั้งแต่ part ที่ผมสร้างบ้านเห็ด นี้นะครับ จะรู้นะครับว่าตรงนี้มีห้องลับอยู่ พาไปดูโครงการตั้งแต่ part นั้นนะก็เก่านะ เสียงเกมดังเกิน เฮ้ยอันนี้เบาเกิน เรามันเรามายืนนะบริเวณตรงนี้ครับตรงนี้แล้วก็เห็นปุ่มไหม มันจะไปเห็นให้เราตรงนี้ เอาอย่าเพิ่งบักสิ เดี๋ยวมันบักตลอดเลย เอาเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง นี่บอกแล้วมันไม่บักมันได้นี่ลงไปได้ คือบางคนอาจจะให้ผมสร้างแบบว่าแบบ แบบอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนั้นมันก็ยากเกิน แบบนี้ใช้งานได้ก็พอแล้ว เอาที่มันใช้งานได้ก็พอแล้ว ไม่เอาไว้ยากๆหรอก นี่รอบนี้ผมทำเป็นนาข้าวไปแล้วนะครับ นี่คือข้าวนะครับ หลังจาก part กันก่อนนะครับ เราได้สร้างเป็นทำเนียบขาววิลเลจเจอร์ไปแล้ว ก็อยู่ใกล้ๆ spawn chang เลย ย้ำนะคะว่าใกล้ๆยังไม่ถึง ท่านผู้ชมก็จะเห็นมันมีตึกใหม่เข้ามานะครับ ตึกนี้ ถามว่ามันคืออะไร มันเป็นฟาร์ม sugar cane ที่แบบว่าทำไปได้นะ โอ้โห ขี้เกียจเลยเวลาทำเสร็จแล้วมันว่าขยะแขยงไม่รู้ว่า มันไม่ขยะแขยงหรอก แต่มัน คือขี้เกียจทำหลายชั้นนะ เข้าใจไหม บอกแล้วมันขี้เกียจทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ถ้าทำหลายชั้น เอา ถ้าทำหลายชั้นแบบว่าเอาขึ้นสูงๆก็ไม่สวย เอาลงใต้ดินก็ขี้เกียจขุด คือมันจะขี้เกียจไปถึงไหนเนี่ย แต่ชีวิตเราก็สบายขึ้นครับ เพราะว่า เรามีฟาร์ม sugar cane เลยหลาย เรามีฟาร์ม sugar cane หลายที่แล้ว เพราะฉะนั้น เรา sugar cane ของเราไม่ขาดแคลนแน่นอน แต่มันจะขาดแคลนเพราะแครอทนี่แหละมีน้อยมาก ผมก็เลยต้องมาทำเป็นแครอทตรงนี้นะครับ เพราะว่าแครอทขาดแคลนที่สุดแล้ว คือในซีรีส์นี้นะครับ แครอทขาดแคลนที่สุด ไม่รู้ซีรีส์อื่นเป็นหรือเปล่านะ ผมก็ลืมไปแล้ว เพราะว่ามันมีหลายซีรีส์มาก หนึ่งจุดสิบหก ผมเอาชีวิตรอดครับ ผมไม่ได้ทำเป็นซีรีส์นะ หนึ่งจุดสิบหก ที่ผมตาย หนึ่งจุดสิบหก นั้นนานมาแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ หรือเปล่า เอ้ย อันนั้นมัน สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ ก็น่าจะเป็น เออ หนึ่งจุดสิบเจ็ด หนึ่งจุดสิบหก ไม่ใช่นะ อ๋อ นี่ หนึ่งจุดสิบหก ผมก็ ผมก็ไม่น่าเล่นแหละ โอ้แมว หนีเป็น ปวดหัวจังเลยวิลเลจเจอร์ตรงนี้เยอะมาก นี่ได้ยินเสียง คือคือมันเป็นเสียงปรุงยาสิแต่มันไม่ใช่เสียงถ้ำนะ ถ้ำมันก็เป็นเสียงหลอนๆ แต่อันนี้มันไม่ใช่เสียงถ้ำ มันเป็นเสียงปรุงยา ตอนแรกผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันเสียงอะไร ทำไมมันมาจากตรงนี้ มันเสียงมันเป็นเสียงบริงสแตนนั่นเองครับ หรือ หรือแท่นปรุงยานั่นเอง โอ้ย พอมามีไฟแบบนี้ไม่ถนัดจริงๆ คือผมต้องถือตลอดนะครับ ถ้าไม่ถือเสียงก็น่าจะเบานะ ผมไม่เคยลองไง ไม่เคยลองมาก่อนเลย ไม่เคยลองมาก่อนเลย นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวบินขึ้นไป บินขึ้นไปเลย บินขึ้นไป นี่ นี่คือ เอ็น พี ซี อาชีพ มีอาชีพ armorer กับอาชีพ farmer นี่รู้สึกว่ามีน้ำไหลเลยนะครับ ข้างบนนี้ไม่เป็นน้ำนะครับ ถามว่าทำไมข้างบนนี้ไม่เป็นน้ำ ก็คือน้ำเนี่ย จะช่วยพา iron golem ลงมาได้ครับ น้ำจะช่วยผลัก iron golem ลงมา แต่คือผมยังไม่ได้ทำจุดฆ่า iron golem เลย นี่คืออาชีพ nitwit กับ farmer ตอนแรกมันไม่ได้เป็น nitwit นะ แต่มันเปลี่ยนอาชีพตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ nitwit มันไม่เป็นอาชีพนะคะ มันเป็นตัวเขียวๆ เป็นเสื้อเขียวๆที่แบบว่าใช้งานไม่ได้นะ คือมันเป็นตัวแบบว่าอะไรไม่รู้ มันแลกของไม่ได้ ก็คือ nitwit มันแปลว่าอะไร ก็คือคนไม่เต็มเต็ง ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ คนไม่เต็มเต็ง นี่ฟาร์มเหล็กของเรา คือที่จริงผมจะทำห้องเก็บเหล็กเลยแต่ขี้เกียจทำนะครับ ผมจะทำอะไรด้วยกันนะ ก็ เฮ้ยลืมไปเลยฟาร์มกระบองเพชร ว่าแต่คุยลืมไปเลย เดี๋ยวบินลงไปเลยแล้วกันนะ อ่า บิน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  นี่เรียกว่าบินเหรอ นี่เรียกว่าตกดีกว่า นี่ผมต้องกดกระโดด ไม่ทัน เวลาจะย่อนี่กดยากเนาะ Minecraft Bedrock นี่กดยากมาก ถ้าใครเล่นในคอมอ่ะ รับรองง่าย แต่คือผมเล่นในมือถือมันก็เลยยากนิดนึง โอเค ฟาร์มหมอเพชร เริ่มแผนกันเลย โอ้ย เสียง Smithing Table ดังน่ารำคาญยังไง ถามว่า Smithing Table ว่าใช้เพื่ออะไร ก็ทำก็ ก็เปลี่ยนของจากเพชรเป็น Netherite แล้วถามว่ามันใช้ได้ไหม ไม่ช่วยอะไรเลย แล้วก็เป็นของ Netherite หมดแล้วดู ปีก Fire Protection Elytra Unbreaking กางเกง Fire Protection รองเท้า Soul Speed กับ Feather Falling นะคะอุปกรณ์ อุปกรณ์ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ นี่ ดาบ นี่ Unbreaking Bane of Arthropods แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมต้องการทรายทรายธรรมดานะครับ ไม่ใช่ soul ทราย soul sand เองไม่ใช่ soul ทราย ไม่ soul ทรายเฮ้ย ถูกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ soul sand ครับ เอ้ย เราไม่ได้ใช้ ลิ้นพันกันหมดแล้ว นี่ ลิ้นไม่ได้ทำมันครับ มุกเฉยๆ เราต้องใช้ทรายครับ กับกระบองเพชร เพราะกระบองเพชรมันต้องโตบนพื้นทราย เพราะว่าถ้ามัน เพราะว่า เพราะว่าถ้า ถ้าเป็นของจริงอะ โต ถ้าเราเอากระบองเพชรไว้ พื้นดินมันจะไม่โต มันจะเป็นกระบองเพชรพันธุ์ที่อยู่บนพื้นดินโดยเฉพาะ แต่ในเกมมันไม่มีไง มันไม่มีอะ มันก็เลย ผมก็เลยวางกระบองเพชรที่ดินไม่ได้ นี่ผมวาง เนี่ย ไม่เจริญเติบโต มันไม่ได้ว่าไม่เจริญเติบโต มันไม่ขึ้นให้นะครับ ถ้าผมวางซ้ายปุ๊บ นี่เจริญเติบโต เพราะฉะนั้นกระบองเพชรมันต้องโตบนพื้นทราย โซ โซแซนก็ไม่ได้ครับ soul sand นะมันโตบน Nether wart แล้วตรงนี้ตรงนี้วางไม่ได้ครับ ตรงนี้มันติด พื้นที่ตรงนี้น่าจะไม่ไหวครับ วิเฮ้ยทางตรงนู้นมันน่าสนใจครับ น่าสนใจมาก ทำตรงนี้น่าสนใจผมถ่ายโอเคถ่ายอยู่ คลิปมันยาว มันยาวหรือมันสั้นก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ มันยาวหรือมันสั้นก็ไม่รู้ โอเคเชิบเชิบเชิบชึบฟาร์มฟาร์มกองเพชรแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเอาอีก เอาอีกก็ได้ครับ เอาอีก คือเกม Minecraft น่าเล่นมากเลยเนาะ น่าเล่นสนุกมาก ชึบโอเค โอเค เรียบร้อย แล้วก็วิธีการก็คือกลับบ้านครับ ผมตกแต่งแถวแถว spawn chunk เสร็จเรียบร้อย ฟาร์มเหล็กก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเจอมันไปตรงนั้นทำไม โอเค ไปกันเลยดีกว่า แล้วก็บอกว่า armorer มันใช้เผาอะไร คือ armorer ครับ armorer มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ armorer blast furnace ครับ blast furnace มันใช้เผาว่าพวกแร่ smoker ก็ใช้เผาอาหารได้แค่นั้นผลไม้แบบว่า ผลไม้มันเผาไม่ได้ครับแอปเปิล cauliflower เผาไม่ได้ครับ ต้องเป็นต้องเป็นแต่เผาธรรมดาเท่านั้น เผาได้ทุกอย่าง ที่มันอนุญาตให้เผานะ ไม่ครับไม่ใช่มัน คือเตาเตา furnace เผาได้ทุกอย่างที่ Minecraft อนุญาตให้เผานะครับ โอเค ไปกันเลยดีกว่า Cabin crew prepare to Cabin crew prepare for take off ขณะนี้เรากำลังจะนำเครื่องขึ้น ขอให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย เรากำลังจะนำทางไปยังท่าอากาศยาน เอ็น พี ซี Village โอเค ไม่ใช่ท่าอากาศยาน เอ็น พี ซี Village นะครับ กลับบ้าน โอเค เดี๋ยวเรา ออก take off กันเลย บึ้น ตอนนี้เราบินมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่บินสูงมากนะครับ เพราะบ้านก็อยู่ตรงนี้เอง บ้านไม่ได้อยู่ไกลครับ อยู่ตรงนี้เอง ผม ผมไม่ เดี๋ยวเลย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  ผมไม่ได้ตั้งพวก แอะ ผม ผมไม่ได้ตั้งพวกแบบว่า อีกเมืองนึงให้ไกลมากนะครับ เพราะว่า ถ้าไกลมากอะมันจะ มันจะไม่ได้ครับ ที่จริงมันก็ได้ทั้งโลกเป็นของเรานะครับเป็นเกมอิสระ ที่จริงมันก็ได้นะแต่มันใช้เวลาเดินทางนานครับ ผมขี้เกียจ คลิปที่แล้วครับ เราเจอ forest แล้ว แต่คือ forest นะนะผมคิด ผมคิดว่าจะทำฟาร์มเต่า แต่ตอนนี้ ไม่ทำแล้ว มันไกลไป มันไกลไปครับ ไม่ทำนะ มันไกลไปครับ ไม่ทำแล้วผม ทำ ฟาร์มเต่าตรงไหนดีก็คิดอยู่นะ คือ forest นะ มันก็ติดกับทะเลทรายได้ไง คือ forest มันก็ติดกับ taiga แล้ว taiga มันก็ติดกับทะเลทราย คือ พื้นที่ biome มันไม่ smooth กันเลยครับ มันไม่ smooth กันเลยผมบอกก่อน แต่แต่ แต่เราจะมา เราจะสร้างตรงแถวนี้แล้วกันนะครับ แถวนี้แหละไม่มีอะไรมาก ผมจะได้ เอ เอฟ เค แถวนี้ด้วย เอ เอฟ เค อยู่ในบ้าน คือถ้ามันหลุดระยะ ถ้ามันหลุดระยะครับ มันจะหายไปเลย ยกเว้นสัตว์เลี้ยง ฟาร์มเต่าผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เดี๋ยวตอนนี้คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้กันครับ ขอบคุณที่รับชมนะคะสามีสุดนะครับ